นี่ครับผม เจ้าของบอกว่า100 กว่าตัวครับผมเชื่อจริงๆครับเมื่อกี้ก็ ผมก็เอะใจอยู่ หมาสัมภเวสีอะไรจะกัดถึง100 กว่าตัวนะครับโอ้นี่วันนี้ครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับเจ้าของอยู่นี่ครับนั่งเสียใจอยู่นี่ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อุ๊ชิตับนิวส์เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งอุ๊ชิตับนิวส์ได้นะครับเหตุด่วนเหตุร้ายในพื้นที่แจ้งอุ๊ชิตับนิวส์นะครับวันนี้มีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับผมเป็ดตายเกลื่อนครับเป็นร้อยตัวนะครับผมไม่รู้ว่าสัมภเวสีหรือสัตว์ หรือหมาหรืออะไรสักอย่างหรือคนหรืออะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ก็ เป็ดตายไปเป็นร้อยตัวนะครับเดี๋ยวอุชิตับจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือ ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหน่วยงานของรัฐให้ช่วยกันหามาตรการมาป้องกันให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นฟาร์มเป็ดของ คุณลุงซิดนะครับของคุณลุงซิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง <laughs> กำนันเก่านะครับกำนันสิทธิ์มาดูครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เจ้าของบอกว่า100 กว่าตัวครับผมเชื่อจริงๆครับเมื่อกี้ก็ ผมก็เอะใจอยู่ หมาสัมภเวสีอะไรจะกัดถึง100 กว่าตัวนะครับโอ้นี่วันนี้ครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับเจ้าของอยู่นี่ครับนั่งเสียใจอยู่นี่ครับผมที่ตำบลประทัดบุนะครับผม นี่เด้อพี่น้องครับใครที่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับผม ใครเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็ระแวดระวังไว้และก็หน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอบต. ภาคอำเภอภาคจังหวัดหรือระดับประเทศนะครับ สามารถมาเยียวยาหรือมา มาตรการป้องกันได้ก็เรียนเชิญนะครับอยู่ที่ตำบลประทัดบุนะครับตรงนี้บ้านน้องยาวเนาะ บ้านน้องยาวตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เหตุเกิดหมาดๆนะครับเมื่อค่ำคืนนี้เองนะครับ ส่วนนี้ครับตัวนี้ยังไม่ตายนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับผมซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปรักษาหรือจะเลี้ยงต่อได้นะครับต้องเอาไปพูดอย่างเดียวครับ <laughs> นู่นครับ <laughs> ทีมงานครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยผมเห็นแล้วผมตกใจแทนครับผมนะครับผมนี่ครับไม่ใช่ภาพตัดต่อแล้วก็ไม่มีสตัมแมนแสดงแทนนะครับผมนี่ครับชาวไร่ชาวนาก็มานั่งช่วยกันเสียใจกับลุงสิทธิ์นะครับลุงสิทธิ์ก็ก้มหน้าก้มตา <laughs> ซ่อมเล้าอย่างเดียวซ่อมไม่ทันเลยครับ เป็ดไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนี่ไป100 ตัวนะครับโอ้โห ว้าพี่น้องเอ้ย100 กว่าตัวสรุปแล้วกี่ตัวนี่อีสาน สรุป บ้านเรียบร้อยกว่า
100 กว่าตัว
นี่
ถุงอีก2-3 ถุง
นู่นพี่น้อง
เทให้ดูไหมถ้าไม่เชื่อ
เอาเทเลย
อันนี้เท
ท่านผู้ชมดู โอ้พอแล้วครับเยอะครับ
เกินแล้ว
มันเกิน100 ตัวแล้วครับนี่
เทแล้ว
แต่นี่ สรุปผลว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคือเราไม่สามารถที่จะสรุปผลได้เพราะว่าเราไม่ใช่นักวิชาการแล้วก็ไม่ใช่ตำรวจนะครับต้องให้ตำรวจหรือนักวิชาการมาคลี่คลายนะครับผมว่าเกิดจากหมาหรือสัมภเวสีหรือปอบหรือปอบดำ ส่วนบักพญาแหวงของผมนี่ไม่ใช่แน่นอนครับบักพญาแหวงนะครับนอนกับผมทั้งคืนนะครับผมพี่ชายผมไม่ใช่สาเหตุหลักนะครับ แต่บางคนบอกว่าบักพญาแหวงมานี่หมูตาย หมูตายเป็ดตายอะไรตายเนี่ยที่จริงไม่
คอเนี่ย
โอ้โห พี่น้องเอ้ยดูครับ อันนี้เป็นรายที่3เนาะ รายแรกหมู รายที่2หมู รายที่2หมู4 ตัวแต่รายแรกไม่รู้ว่าไอ้ใครนะลุงศาสตร์ ยาสัวแกเล่าบอกวันนั้นนะหมูเหมือนกัน
โอ้ยอย่าเล็ก
อย่าเล็ก
อย่าเล็ก ไอ้เป็ดเทศโกน เป็ดเทศโกนแล้วก็มาเจอหมู
โอ้นี่แสดงว่านี่เป็นรายที่4ครับผมแม่พี่น้องนะครับผมก็หน่วยงานของรัฐนะครับ ถ้าใครที่เกี่ยวข้องในด้านนี้ก็สามารถมาเยียวยาท่านลุงกำนันสิทธิ์ได้หรือมีมาตรการป้องกันยังไงก็เข้ามาดูแลนะครับผมเข้ามาเยียวยานะครับเข้ามาหามาตรการป้องกันร่วมกันเพราะว่าลุงสิทธิ์นี่ทำเกษตรเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับถึงนู่นนะครับ ถ้ามันมาอีกรอบนะครับก็คงจะจบแน่นะครับผมกำไรไม่มีแล้วครับนะครับ ตอนนี้จะคิดยังไงครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะนะครับเป็ดนี่ไข่ทุกวันนะครับผมไข่ นะครับไข่ทุกวันเมื่อกี้เห็นคนเอาไปถุงเบลอเลยนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับไข่ทุกวันเลย นี่พี่น้องเอ้ยนะครับอุ้ย เสียดายเด้อนะครับเป็ดกำลังไข่กำลังให้ผลผลิตนะครับนี่ครับโดนสัมภเวสีจัดการเรียบเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่อุ๊ชิตับก็ขอลาไปก่อนครับผมก็อย่าลืมนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับเพื่อจะเอามาตรการตรงนี้ครับไปป้องกันครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรจังหวัดไหนครับเพื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับผมเพราะว่าเกิดแล้วมีแต่การสูญเสียนะครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับลาไปก่อนหรือถ้าหน่วยงานราชการที่ใครมีส่วน เกี่ยวข้องในด้านนี้ก็เข้ามาเยียวยาหรือเข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษามาดูแลกับเกษตรกรด้วยนะครับส่วนเหตุเกิดณวันนี้นะครับของกำนันสิทธิ์เก่านะครับลุงกำนันสิทธิ์นะครับอยู่ที่บ้านหนองยาวนะครับผมตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวอุ๊ชิตับลาไปก่อนนะพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับคลิปหน้าจะออกลาบสัมภเวสีนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ